สวัสดีครับท่านผู้ชมกลับมาพบกันอีกแล้วสำหรับรายการ Healthy Club คลับสำหรับคนรักสุขภาพ และรายการ Healthy Club ของเราในวันนี้นะครับเป็นรายการที่จะนำเสนอเกี่ยวกับเรื่องของสุขภาพที่สำคัญที่สุดเลยครับเราต้องมีเทคนิคและวิธีในการดูแลตัวเองที่ดีแต่ก่อนอื่นนะครับเราคงจะต้องมารับความรู้ดูสาระดีๆที่จะมีผู้เชี่ยวชาญในแต่ละเรื่องแต่ละเรื่องจะมานำเสนอในรายการของเราหมุนสับเปลี่ยนกันไปเรื่อยๆและวันนี้ครับท่านผู้ชมอีกเช่นเคยที่ผมจะพาทุกท่านไปพบกับผู้ที่มานำเสนอเกี่ยวกับเรื่องของสุขภาพเกี่ยวกับเรื่องของคลอโรฟิลล์วันนี้จะเป็นใครกันนั้นไปพบกับท่านอาจารย์กันเลยครับท่านผู้ชม สวัสดีครับท่านผู้ชมขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการ Healthy Club คลับสำหรับคนรักสุขภาพวันนี้กลับมาพบกับท่านผู้ชมอีกแล้วแต่ต้องบอกก่อนว่าช่วงนี้เวลานี้ท่านผู้ชมที่กำลังต้องการดูแลสุขภาพห้ามเปลี่ยนทีวีของท่านไปไหนเด็ดขาดครับเพราะว่าบุคคลที่มาพบกับท่านผู้ชมในวันนี้ต้องบอกก่อนว่าเป็นบุคคลที่คลุกคลีและเชี่ยวชาญในเรื่องของสุขภาพเป็นอย่างยิ่งแต่จะเป็นใครกันนั้นผมว่าไปพร้อมๆกับผมเลยครับท่านผู้ชมไปพบกับสุภาพสตรีท่านนี้กันเลยดีกว่าสวัสดีครับ
ดีค่ะ
ขออนุญาตเลยนะครับเป็นธรรมเนียมของรายการคงจะต้องให้แขกรับเชิญรายการได้แนะนำตัวเองกับท่านผู้ชมก่อน
ค่ะ สวัสดีค่ะ ดิฉันเภสัชกรหญิงนภาพรเอื้อวงญาติค่ะ
ครับผมขออนุญาตเรียกคุณเจี๊ยบนะแต่ว่าท่านผู้ชมไม่ต้องแปลกใจนะครับถ้าเกิดผมจะติดปากเรียกว่าคุณหมอเพราะว่ายังไงก็แล้วแต่ผมจะหลุดเป็นประจำทุกช่วงของรายการแต่วันนี้ต้องบอกก่อนว่าเรามาคุยกันหลังจากที่พบกับท่านผู้ชมเป็นประจำเราก็ยังมีสาระและความรู้มานำเสนอเปลี่ยนรูปแบบกันตลอดเวลาแต่วันนี้น่าจะไม่ค่อยเขาเรียกว่า
ค่ะ
ไม่ค่อยน้ำท่วมทุ่งและท่านผู้ชมหลายๆท่านโทรมาแล้วก็สอบถามบอกว่าโอ้โหเวลามันมีจำกัดอยากเข้าประเด็นจริงๆโดยเฉพาะอย่างยิ่งสินค้าใหม่ที่กำลังได้รับความนิยมอยู่ในขณะนี้ที่เขาเรียกกันว่าคลอโรฟิลนะครับแต่ว่าคลอโรฟิลเนี่ยมีมากมายหลายแบบหลายอย่างด้วยกันอาจจะเป็นทั้งคลอโรฟิลผงคลอโรฟิลน้ำความแตกต่างมันเป็นอย่างไรอย่างนี้วันนี้ต้องไปถามกับคุณเจี๊ยบก่อน ระหว่างคลอโรฟิลผงกับคลอโรฟิลน้ำมันจะมีคุณสมบัติแตกต่างกันอย่างไรบ้างไหมครับ
คือคลอโรฟิลน้ำเนี่ยเราจะเป็นผลิตภัณฑ์ที่พร้อมดื่ม ใช้ได้เลยแล้วก็ดูดซึมได้ทันที
อืม
ไม่จำเป็นที่จะต้องไปผสมน้ำแล้วก็ แล้วที่สำคัญคือปริมาณของสารคลอโรฟิลที่เราใช้อยู่ใน ผลิตภัณฑ์แล้วเนี่ยค่ะ
ครับ
มันจะคำนวณมาแล้ว
อืม
ในต่อโดสที่เราใช้ที่เขาเขียนไว้ข้างฉลากว่าควรจะรับประทานเท่าไหร่
ครับ ครับ
มันก็จะทำให้ประสิทธิภาพของการกินในแต่ละครั้งเนี่ยดีขึ้นถ้าสมมติเป็นผงเนี่ยบางครั้งอาจจะน้อยไปมากไป
อืม
มันก็จะทำให้เกิดเขาเรียกว่าปริมาณในการใช้เนี่ยผิดไปได้แล้วก็ทำให้เกิดผล
อืม ครับ แต่อย่างนี้อีกอย่างหนึ่ง เพราะฉะนั้นเรารู้จักตัวนี้ไปแล้วครับว่าคลอโรฟิลล์ผงกับน้ำแตกต่างกันอย่างไร คลอโรฟิลล์คืออะไรแล้วมาจากไหนครับคุณเจี๊ยบ
ค่ะจริงๆแล้วคลอโรฟิลเนี่ยเราสามารถได้จากตัวพืชผักใบเขียว
อืม
แล้วหลังจากการที่เรากินมันก็จะเข้าสู่ร่างกายของเราแต่ว่าคลอโรฟิลจากธรรมชาติจะไม่ค่อยดูดซึม
ครับ ครับ อืม
แล้วเพราะว่ามันไม่ละลายน้ำ
อืม
ดังนั้นเนี่ยตอนปัจจุบันเขาก็เลยมีการพัฒนาขึ้นมาเป็นคลอโรฟิลที่สามารถละลายน้ำได้แล้วเอามาใช้เป็นผลิตภัณฑ์อย่างเช่นเป็นคลอโรฟิลน้ำที่พร้อมดื่มตรงนี้เป็นต้น
อืม
สารสกัดเหล่านี้เนี่ยจะมาจากต้นอัลฟาฟา ซึ่งตัวนี้จะมีคลอโรฟิลปริมาณสูงมากจริงๆแล้วถามว่า พืชผักใบเขียวทุกตัวมีไหมมีแต่ว่าปริมาณของคลอโรฟิลที่ได้มาเนี่ยจะมีปริมาณไม่สูงไม่เพียงพอสำหรับความต้องการของร่างกายในแต่ละครั้งคือต้องต้องบริโภคมากๆ
อืม อ๋อ แสดงว่าร่างกายคนเราก็มีความต้องการคลอโรฟิลล์อยู่แล้ว
ใช่ค่ะ
แต่อย่างนี้ต้องถามคุณเจี๊ยบก่อนว่า แล้ว ร่างกายที่มันต้องการคลอโรฟิลล์มันต้องการในการปรับสมดุลเนี่ย ถ้าเราทานในปริมาณเท่าไหร่จึงจะเพียงพอต่อความต้องการของร่างกาย ถ้าสมมติเราได้คลอโรฟิลล์น้ำมาสักขวดหนึ่งแล้ว
อืม คืออย่างที่แจ้งไปว่าผลิตภัณฑ์คลอโรฟิลล์น้ำเนี่ยมีการคำนวณปริมาณของคลอโรฟิลล์ที่ร่างกายจะได้รับต่อครั้งของการของการดื่มน้ำคลอโรฟิลล์แล้วก็ต่อวัน
อ่ะ ครับ ครับ อืม
ในปริมาณเหล่านั้นเนี่ยจะเป็นเพียงพอแล้วค่ะสำหรับในการที่จะช่วยทำให้ร่างกายของเราสมบูรณ์และแข็งแรงแต่ว่าในแง่ของการรักษาคือถ้าเป็นการรักษาเนี่ยจำเป็นที่ต้องกินมากขึ้นอันนี้จะต้องเป็นรายๆไป
ครับ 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 อืม ครับ
ถ้าสมมติว่าอย่างเช่นคนที่ต้องการรักษาโรคโลหิตจาง
ครับ
ที่เกิดจากตัวธาตุเหล็ก ซึ่งคนนี้จะมีลักษณะคือผิวซีดสังเกตดูง่ายๆเลยถ้าถ้าเปิดเปลือกตาล่างมาเนี่ยจะเห็นเป็น
อ่า ครับ
ไม่มีเลือด
อ๋อ มันไม่แดงแต่ซีดๆครับ
ใช่แล้วก็หน้าตาจะซีดเซียวแล้วก็ไม่ว่าจะทานอาหารมากเนาะมากสักแค่ไหนก็จะทำให้สุขภาพไม่แข็งแรงเพราะว่า
อืม
ระบบเลือดมันไม่ดีเรารู้อยู่แล้วว่าเลือดเนี่ยเป็นตัวพาออกซิเจนเข้าสู่เซลล์ในร่างกายทำให้เรามีสุขภาพแข็งแรงแล้วก็เป็นเป็นคนมีสุขภาพดี
ครับ อืม ครับ
แต่ทีนี้พอเลือดไม่ดีขึ้นมาปั๊บมันก็จะทำให้ทุกอย่างรวนไปหมดเลย
ครับ
ค่ะดังนั้นเนี่ยคลอโรฟิลล์ถ้าต้องการที่จะใช้บริโภคเพื่อที่จะแก้ไขปัญหาของโรคโลหิตจางที่ขาดธาตุเหล็กเนี่ยเขาก็จะให้ควบคู่กันกับธาตุเหล็กแล้วก็กินปริมาณคลอโรฟิลล์มากขึ้น
อืม
ดังนั้นเนี่ยก็จะมีการสามารถที่จะช่วยรักษาโรคนี้ทำให้เป็นคนปกติขึ้นมาได้
อืม อืม อย่างเช่นในงานวิจัยหรือว่าบางอย่างเนี่ยครับคุณเจี๊ยบเขาบอกว่า คลอโรฟิลล์เนี่ยมันมีคุณสมบัติโครงสร้างโมเลกุลนะ
อือฮึ
ของตัวคลอโรฟิลล์ที่สกัดออกมาแล้วกับ โครงสร้างโมเลกุลของเม็ดเลือดเราเนี่ยมันใกล้เคียงกันมากตัวนี้จริงป่ะครับ
อ่าจริงๆแล้วมันจะมีความต่างกันอยู่เล็กน้อย
อ่า
เราเรียกว่าฮีม
ครับ
ตัวฮีมเนี่ยจะมีโครงสร้างเหมือนกับคลอโรฟิลเลยแต่ว่าข้างในเนี่ยจะเป็นจะเป็นอ่า
ครับ
จะแมกนีเซียมใช่แล้วก็แต่ว่าของคลอโรฟิลเนี่ยจะเป็น
แมกนีเซียม อืม
copper ตอนนี้คือเราเราเปลี่ยนโครงสร้างมาเป็น
อ๋อ
copper
ครับ
ซึ่งตรงนี้เนี่ยทำให้เราคาดว่าตัวคลอโรฟิลเนี่ยสามารถที่จะให้ผลเหมือนกับฮีม ซึ่งตรงนี้กำลังอยู่ในในแง่ของการวิจัยที่อ่าใช่ใช่
การวิจัยเลย อ่าต้องบอกท่านผู้ชมสำหรับท่านใดก็ตามที่เคยได้มีโอกาสใช้คลอโรฟิลไปแล้วปรากฏว่าอย่างเช่นพวกนักกีฬานักกีฬาเขาบอกว่าจากเมื่อก่อนเนี่ยเวลาดื่มน้ำก็คือดื่มน้ำปกตินี่แหละแต่ปัจจุบันเพียงแค่ผสมคลอโรฟิลลงไปในน้ำก็กลายเป็นน้ำสีเขียวๆแล้วก็เขาก็ใช้ดื่มเป็นปกติอะครับแต่มีความรู้สึกอุปทานไปเองหรือเปล่าอันนี้เราไม่แน่ใจเขาบอกว่าไปเล่นกีฬาแล้วมีความรู้สึกว่าเออมันเหนื่อยน้อยลงเหมือนกับเวลาหายใจแล้วได้ออกซิเจนมากขึ้นหรือเปล่า
เอ่ออย่างที่แจ้งอะค่ะว่าเลือดเป็นตัวพาออกซิเจน
อืม อืม
แล้วก็ตัวฮีมที่บอกว่ามีโครงสร้างคล้ายคลอโรฟิลล์
ครับ อืม
อาจะเป็นตัวช่วยทำให้เม็ดเลือดแดงเนี่ย
ครับ
สามารถพาออกซิเจนไปสู่เซลล์ได้มากขึ้นดังนั้นเนี่ยถ้าขบวนการที่เราสามารถนำออกซิเจนเนี่ยไปกับเลือด
ครับ ครับ
ได้ดีขึ้นก็จะทำให้สมองแล้วก็ร่างกายส่วนต่างๆเนี่ยมีพละกำลังมีเป็นเขาเรียกว่าเป็นเป็นกระบวนการเผาผลาญในร่างกายที่ทำให้เป็นปกติ
อืม
ทำให้ตรงนี้แหละที่อาจจะทำให้ คือจะเรียกว่าอุปทานไหมอ่า
รู้สึกสดชื่น
มันก็คงไม่ใช่อุปทานแต่ว่ากินกับไม่กินเนี่ยเมื่อมันเห็นความแตกต่างแบบนี้แสดงว่ามันมีส่วนในการที่จะเข้าไปช่วยเสริมสร้างในแง่ของระบบเลือด
แต่ว่าอย่างน้อยที่สุดเนี่ยเรารู้จักกระบวนการดูแลสุขภาพมาตั้งแต่เด็กแล้วว่าการดื่มน้ำเป็นประจำอย่างน้อยแปดแก้วต่อวันที่ร่างกายต้องการ
ค่ะ
นั่นคือตั้งแต่เด็กๆที่เราเรียนกันมาเลยนะครับแต่เนี่ยเราเท่ากับว่าเหมือนกับบังคับให้ร่างกายเราได้ดื่มน้ำเป็นประจำโดยมีเงื่อนไขว่าอุ้ยใส่คลอโรฟิลไปนิดนึงจะได้ทำให้รู้สึกว่าร่างกายดีขึ้นอย่างนี้ก็คือเพิ่มประโยชน์ให้กับร่างกายได้แน่นอนและอย่างนี้ครับอีกอย่างหนึ่งที่เขาบอกกันในเรื่องของคลอโรฟิลสำหรับคนที่มีกลิ่นตัวเหม็นมากเหม็นเปรี้ยวเลยนะครับหรือว่ากลิ่นปากอย่างนี้พูดมาแต่ไม่ใช่กลิ่นปากที่เกิดจากภายในนะครับแต่งานวิจัยบางอย่างในหน้าเว็บบางเว็บเนี่ยมีบอกไว้ได้ชัดเจนเลยครับว่าคลอโรฟิลช่วยบำรุงรากฟันบำรุงเหงือกแล้วก็ช่วยลดกลิ่นปากกลิ่นลมหายใจแล้วก็ลดกลิ่นตัว
ใส่คลอโรฟิล
แต่ไม่แน่ใจว่าในเรื่องราวของงานวิจัยเคยมีงานวิจัยไหนไหมครับที่บอกว่าคลอโรฟิลสามารถช่วยลดกลิ่นหรือว่าช่วยลดอาการจากแผลอะไรตรงเนี้ย
เอ่อคือมีค่ะงานวิจัยที่เกี่ยวกับคลอโรฟิลที่ช่วยในการ ต้านเชื้อแบคทีเรีย
ครับ
บางชนิด
อืม
ซึ่งเป็นต้นเหตุของการเกิดกลิ่นตัวกลิ่นปากกลิ่นอุจจาระ
ครับ ครับ
หรือว่าระบบการย่อยที่ไม่ดี คือเวลาเรากินไปในคลอโรฟิลจะช่วยเรื่องระบบย่อยด้วยค่ะ
อืมอย่างนี้ต้องบอกท่านผู้ชมว่าโอ้โหจริงๆแล้วมันยังมีเรื่องราวอีกมากมายเลยครับ แต่ใครก็ตามที่ติดตามรับชมรายการของเรา ท่านจะได้ประโยชน์จากคุณเจี๊ยบ ซึ่งเป็นเภสัชกร แล้วก็เป็นผู้ที่คลุกคลีอยู่กับแวดวงของการดูแลสุขภาพ รับรองได้ว่าท่านจะมีสุขภาพที่อยู่ยั่งยืนยง ดูแลลูกหลานได้อย่างดีมากเลย แต่คำถามสุดท้ายครับที่อยากถามคุณเจี๊ยบต้องถามบอกว่าแล้วคลอโรฟิลเนี่ยมันมีประโยชน์กับคนตั้งแต่อายุเท่าไหร่บ้าง
อืม คือจริงๆเราถูกสอนให้กินผักมาตั้งแต่เด็กอืมจริงถ้าคืออยากจะแนะนำว่าคนที่จะกินคลอโรฟิลก็คือคนต้องการที่จะเพิ่มเขาเรียกว่าความแข็งแรงให้กับร่างกาย
อืม
หรือคนที่มีรู้ว่าตัวเองเนี่ยค่ะ ขาดสารอาหาร ไม่ชอบกินผัก แล้วก็ไม่ออกกำลังกายเท่าไหร่ก็ทำให้ระบบไหลเวียนเลือดไม่ดี
อืม
ดังนั้นเนี่ยถ้าจะถามว่าคนอายุเท่าไหร่กินได้เนี่ยก็คงตั้งแต่เด็กตั้งแต่อายุสองขวบขึ้นไปเลย เพราะว่าคือเด็กต่ำกว่าสองขวบในปกติคุณหมอจะห้ามไม่ให้ทานอะไรอยู่แล้ว
ครับ ครับ
เพราะว่าระบบการย่อยระบบการดูดซึมอะไรยังไม่เป็นปกติเหมือนกับผู้ใหญ่
อือฮึ
แล้วก็คนแก่ค่ะที่เริ่มมีเรื่องสภาวะความเสื่อมของเซลล์ของร่างกาย ตัวคลอโรฟิลก็จะสามารถที่จะไปช่วยปรับสมดุลให้กับเขา
อืม
แล้วก็เรื่องระบบไหลเวียนของเลือดด้วย แล้วก็ยังเรื่องการย่อยอีก ดังนั้นเนี่ยแนะนำว่าสามารถทานได้ ทุกวัย
แล้วอีกอย่างเดียวแหมไอ้ผมก็ลืมจริงๆเลยนะคำถามเยอะมากเลยครับท่านผู้ชมแต่วันนี้เนี่ยอยากจะถามอีกข้อเดียวจริงๆครับพี่เจี๊ยบต้องถามว่าแล้วเรื่องราวของแผล ในกระเพาะคลอโรฟิลก็จะสามารถเหมือนกับ ช่วยทำให้เอ่อกระเพาะเราเนี่ยกลับเรียกว่าไม่ค่อยมีแผลหรือว่าลดลดความอักเสบลงได้
อืม อ่าถ้าเป็นในแง่ของเอ่อรักษาคิดว่าตัวคลอโรฟิลเนี่ยยังไม่สามารถที่จะไปเคลือบแผลหรือในกระเพาะอาหารเหมือนกับพวกสมุนไพรอย่างอื่น
ครับ ครับ
แต่ว่าในแง่ของการป้องกัน
อา
ค่ะแต่ว่าที่สุดแล้วเนี่ยยังอยากจะแนะนำให้ดูแลสุขภาพตัวเองทานข้าวให้ตรงทุกมื้อเพราะว่าคลอโรฟิลช่วยได้ไหมช่วยได้ช่วยป้องกันนะคะแล้วก็ช่วยปรับสมดุลให้ทำให้สุขภาพเราเนี่ยเป็นปกติหลังจากที่เราเนี่ยทำ
ครับ
ทำลายมันค่ะแต่แต่ที่สุดแล้วเราก็ต้องกลับมาสนใจตัวเองด้วยนั่นคือสิ่งที่อยากจะแนะนำ
เอาละครับท่านผู้ชมท้ายรายการเดี๋ยวเราต้องฟังว่า หากเราไม่สามารถออกกำลังกายได้หรือจะทำอย่างไรให้สุขภาพเรานั้นดูดีได้ตลอดเวลามีเทคนิคเคล็ดลับต้องนอนยังไงกินอะไรบ้างถามคุณเจี๊ยบเป็นข้อสุดท้ายเลยปฏิบัติตัวยังไงดีครับ นอนวันละกี่ชั่วโมงดี
โอ้เจ็ดถึงแปดชั่วโมงแน่นอนค่ะ
เจ็ดถึงแปดชั่วโมงหายาก
<laughs> แต่ยาเอาขอหกก็ยังดีค่ะ
หายากนะ หกก็ยังดีโดยปกติละครก็เดี๋ยวนี้จบดึกมาก โดยเฉพาะอย่างยิ่งละครบางช่องจบเกือบห้าทุ่ม และเราก็ต้องตื่นนอนตอนเช้าเป็นประจำเลย
อืมถ้าอย่างนั้นถ้านอนไม่พอก็ต้องทานอาหารที่มีประโยชน์
นะครับ อืม
แล้วก็ที่สำคัญก็คือหาเวลาว่างออกกำลังกาย
ครับ
อย่างน้อยวันละ เอ่ออาทิตย์ละสามครั้งครั้งละครึ่งชั่วโมง
นั่นคืออย่างน้อยแล้วเนาะ
ค่ะอย่างน้อยค่ะ
โอ้ท่านผู้ชมครับ เรื่องราวแต่ละเรื่องที่เราได้คุยกันมาในวันนี้ต้องบอกก่อนว่า มันเป็นเรื่องราวที่ให้ประโยชน์ให้ความรู้แล้วก็อย่างน้อยที่สุดครับ การรักตัวเองเป็นสิ่งสำคัญก่อนที่เราจะไปรักคนอื่น แล้วก็สามารถดูแลคนอื่นได้ แต่ท่านมีความรักความห่วงใยให้กับคนอื่น อย่าลืมครับคลอโรฟิลเป็นทางเลือกที่ดีอีกทางหนึ่งสำหรับท่านผู้ชม และช่วงที่สองของรายการเราจะได้มาพบกับบุคคลที่มีประสบการณ์ในการใช้ผลิตภัณฑ์ตัวนี้มาโดยตรงแล้วก็จะมาเล่าเรื่องราวดีๆให้พวกเราได้ฟังกัน แต่จะเป็นใครกันบ้างนั้นเดี๋ยวอีกสักครู่มาพบกันในช่วงเบรกที่สองของรายการสักครู่กลับมาพบกันครับ
อยากให้คนที่คุณรัก รักคุณมากขึ้น ทุกๆวัน ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารซันคลาร่า ประกอบไปด้วย โปรตีนสกัดจากถั่วเหลือง สารสกัดจากทับทิม คอลลาเจนจากปลา สารสกัดจากเปลือกสน กรดอัลฟาไลโปอิก และสารสกัดจากชาเขียว จิตใจสดชื่นเบิกบาน ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารซันคลาร่า
กลับเข้าสู่ช่วงที่สองของรายการครับท่านผู้ชมต้องบอกว่าเมื่อสักครู่นี้เราได้รับฟังสาระและความรู้ดีๆแต่รายการในวันนี้ยังไม่จบลงเพียงเท่านั้นครับต้องบอกอย่างนี้ว่าสำคัญที่สุดเลยเนื่องจากบนโลกใบนี้ยุคปัจจุบันนี้มีการนำเสนอมีการสื่อสารถึงรายการและสินค้าต่างๆนานามากมายแต่สำคัญที่สุดครับเราจะเป็นผู้ช่วยเป็นผู้ช่วยในตัวเลือกการตัดสินใจว่าท่านผู้ชมที่ชมรายการอยู่และมีทีวีมากมายให้ท่านได้เสพเขาเรียกว่าเสพสื่อเข้าไป เราจะมีวิธีการเลือกใช้สินค้าหรือบริโภคสินค้าอย่างไรสำคัญที่สุดครับ ผมว่าเราต้องลองฟังจากผู้ที่มีประสบการณ์จริงๆ เขาจะมาเล่าเรื่องราวจริงๆ ที่ได้มีโอกาสใช้และทดลองสินค้ามามากมาย เราจะได้ตัดสินใจได้ว่าสินค้าตัวไหนดีที่สุดในการที่เราจะดูแลสุขภาพของเราในทุกวันนี้กัน และช่วงนี้ครับสำหรับช่วงที่สองของรายการผมจะพาทุกท่านไปพบกับผู้ที่มีประสบการณ์ในการตัดสินใจเลือกใช้สินค้า และเป็นใครกันนั้นไปพบกับ วี ที อาร์ สำหรับช่วงที่สองของรายการ Healthy Club คลับสำหรับคนรักสุขภาพกันเลยครับท่านผู้ชม กลับเข้าสู่ช่วงที่สองของรายการครับท่านผู้ชมต้องบอกกันว่าในเบรกที่แล้วประโยชน์สาระและความรู้ทางรายการของเรานั้นให้กับท่านผู้ชมไปเต็มๆเลย แต่ว่าถ้าเกิดใครก็ตามที่เพิ่งเปิดมารับชมรายการของเราณขณะนี้นะครับ ท่านจะได้รับความรู้อีกเช่นเดียวกันต้องบอกก่อนว่ามันจะเป็นประโยชน์อย่างยิ่งสำหรับคนที่รักสุขภาพทั้งเรื่องของสุภาพบุรุษแล้วก็สุภาพสตรีวันนี้ผมมีผู้ร่วมรายการถึงสองท่านด้วยกันที่จะมาเล่าเรื่องราวแล้วก็ประสบการณ์ที่เกิดขึ้นจริงกับตัวของเขาเองสาวสองท่านได้เลยครับหนึ่งหนุ่มกับอีกหนึ่งสาวของเราในวันนี้แต่จะเป็นใครกันนั้นไปพร้อมๆกันเลยครับท่านผู้ชมไปพบกับทั้งสองท่านกันดีกว่าสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
แหมก่อนอื่นเลยนะครับเป็นธรรมเนียมของทางรายการซึ่งเราจะไม่แนะนำใครต้องให้แนะนำตัวเองก่อนเลยฮะอาสุภาพบุรุษก่อน
ได้ครับ ผมวิบูลย์พงศ์นะครับหรือเรียกว่าเก่งก็ได้นะครับก็ ทำธุรกิจนี้มาก็เกือบจะหนึ่งปีแล้วนะครับ
ประมาณปีนึงแล้วนะขออนุญาตเรียก
ครับ
อืม
คุณเก่งน้องเก่งก็แล้วกัน
คุณเก่ง ครับ
ค่ะ
นะครับอีกท่านหนึ่งใครเอ่ย
ค่ะ จอยค่ะ นันทกานต์วันธนาค่ะ
เรียกน้องจอยนะอ่ะงั้นเรียกก็
น้องจอย
ค่ะ
น้องเก่งกับน้องจอยต้องบอกก่อนว่าประมาณปีหนึ่ง
ครับ
ค่ะ
ปีหนึ่งที่ได้เริ่มรู้จักสตาร์ซันชายแล้วก็ปีหนึ่งที่ได้เริ่มรู้จักผลิตภัณฑ์สินค้า
อ่าใช่ครับ
ต้องบอกก่อนว่าสำหรับสุภาพบุรุษเลยครั้งแรกที่มีความรู้สึกประทับใจแล้วได้มีโอกาสมาสัมผัสกับบริษัทหรือสินค้าจริงๆเนี่ยคือสินค้าตัวไหน
มาเป็นซันคาร่าครับ
ของผู้หญิงเนี่ยนะ
ใช่ครับ
เฮ้ยแปลกประหลาดมากเลยนะท่านผู้ชม
อ่า ใช่
แต่ต้องบอกอย่างนี้นะสำหรับท่านผู้ชมที่เป็นสุภาพสตรีที่ติดตามซันคาร่าอยู่นะครับต้องบอกก่อนว่าผมเป็นสุภาพบุรุษยังแอบกินเลย ต้องบอกแอบกินนี่อยากผิวสวยเราก็อยากมีผิวเนียนไงแต่ว่ากินให้อยู่ในช่วงจังหวะที่พอดีนะอย่ากินแบบโอ้โหกินเหมือนผู้หญิงนี้ไม่ได้
อ่าครับ อืม
ใช
เดี๋ยวสวยเดี๋ยวสวยเป็นผู้หญิง
นะครั่บ เดี๋ยวสวยเหมือนผู้หญิงไปแต่ว่าเราก็แอบทานประมาณสัปดาห์ละเม็ดสองเม็ดก็แล้วกันให้ได้ผิวดีแต่ต้องถามคุณเก่งก่อนว่าแล้วเป็นผู้ชายทำไมจึงสนใจตัวผู้หญิงมาก่อนที่มารู้จักบริษัทนี้
<laughs> อ่าครับ อ่าก็จริงๆเนี่ยสินผู้หญิงเนี่ยเขาก็มีปัญหาค่อนข้างเยอะ
อ่า
นะครับแต่เพียงแต่ว่า ปัญหาเนี่ยบางทีมันไม่ได้ถูกเขาเรียกว่าอะไรยังหาสินค้าที่เหมาะสมไม่ได้นะครับ
อ๋อ
อืม
นี่คือเรามองในฐานะข้อที่หนึ่งก็คือเขาเรียกว่าในฐานะธรรมชาติของของนักการตลาด
ครับ
อ่าข้อที่สองก็คือมองแบบแทนผู้หญิงเลย
อ่าใช่ครับ
เพราะว่า อย่างนี้ถือว่าสนิทกันพอสมควร
อ่า
ค่ะ
นะอยากรู้สนิทแค่ไหนอันนั้นท่านโทรถามหลังไมค์กันเอง
ครับ
<laughs> ถึงจะได้รู้ว่าผลิตภัณฑ์สำหรับสุภาพบุรุษและสตรีเนี่ยมันดีขนาดไหนอันนี้หลังไมค์เราพูดออกอากาศไม่ได้
อ่าครับ
ค่ะ
แต่ต้องบอกก่อนว่าเราคิดแทนผู้หญิงให้เลยว่าผู้หญิง หาผลิตภัณฑ์ดีๆแต่ไม่เจอสักที
อืม ใช่ครับ
อืม
อ้าวและในมุมมองของเราอีกต้องบอกว่าเรื่องนี้นะน้องจอยน้องจอยว่าแปลกไหมเพราะว่าผู้หญิงเองเดี๋ยวผมค่อยถามนะแต่ว่าผู้ชายเอ้ยแล้วเราเรารู้ได้ยังไงว่าเราจะตัดสินใจว่าเอ้ย
ค่ะ ค่ะ
ดีกับผู้หญิงแน่เราเอาข้อมูลจากไหนหรือว่าไปเห็นประสบการณ์มา
ก็หลังจากที่นะครับ มีเราได้นำเสนอไปนะครับในข้อมูลเบื้องต้นที่บริษัทมี
อืม ครับ
แล้วก็ลูกค้าได้ซื้อไปพอซื้อไปแล้วเนี่ยผลตอบรับกลับมา
อืม
เขาเรียกว่าอะไร มันเป็นเหมือนกับว่าเป็นสิ่งที่ผู้หญิงเขาต้องการอยู่แล้ว
ทั้งคำชม
แล้ว ใช่ครับมีคำชมมี
ทั้งเรื่องเล่า
เรื่องเล่ามีการซื้อซ้ำ เราก็เลยตัดสินใจว่าอืมตัวเนี้ยโอเคเลย
โอ้สำคัญสุดเลย ถ้าของดีจริงอย่างเช่นเนี่ยอย่างน้องเก่งเป็นนักการตลาดอย่างเงี้ยของดีจริงคือการซื้อซ้ำมันต้องมีแบบซื้อไปกินแล้วเอ้ยกลับมาอีก
ครับ อ่าซ้ำ
แถมมาชมด้วย
ตอนนี้มันมีเรื่องของการซื้อซ้ำแล้วก็ยังแนะนำเพื่อนมาอีก
บอกคนอื่นด้วยเฮ้ยแปลกนะนี่นี่ขนลุกเลยปกติแล้วเรื่อง
อ่าบอกคนอื่นด้วย ครับ
เรื่องผู้หญิงเรื่องแบบปัญหาปัญหาเนี่ย เก็บเงียบนะอายไม่กล้าบอกใครแต่นี่พามาอีก
ใช่ใช่เขาจะไม่ค่อยคุยกันครับ
ถ้าอย่างจอยคุณจอยทานผลิตภัณฑ์หรือว่าใช้ผลิตภัณฑ์แล้ว แล้วจะกล้าบอกคนอื่นเหรอ ถามจริงๆต้องต้องดูจากอะไรทำไมถึงกล้าเอออย่างนี้ดีกว่า
กล้าค่ะเพราะว่าอย่าง ใช่ ก็
มันว่าผล
อย่างเพื่อนเราอย่างเงี้ยค่ะโดยปกติทั่วไปอ่ะถ้าเวลาที่เราเราอยู่ใกล้กันเนี้ยค่ะเขาก็จะแบบพอเวลาปวดท้องประจำเดือนอย่างเงี้ยค่ะเขาจะจะหงุดหงิดแล้วก็จะบ่นแบบโอ๊ย
อ่า อ่า อืม
บางคนก็จะหงุดหงิดทำอะไรไม่ได้เลยบางคนก็มาทำงานไม่ได้เลยอย่างเงี้ยค่ะก็มีเหมือนกันพอคราวนี้พอเราทานตัวเนี้ยแล้วเราโอเคเราดีขึ้น
ไม่กลัวเสียชื่อเหรอ
ไม่กลัวค่ะ เพราะว่าเรากินแล้วเราหาย เรากินแล้วเราดีขึ้นเยอะมาก
อ๋อ อ่าอ่าอ่า
แล้วที่สำคัญเนี่ยเพื่อนก็ทักด้วยค่ะว่าเฮ้ยแกไปทำอะไรมาผิวพรรณดีขึ้นอย่างเงี้ยค่ะก็มีเหมือนกัน
เพราะว่ามันหายากนะผลิตภัณฑ์ที่แบบว่า
ค่ะ ใช่
ใช่
มีคนใช้แล้วก็ไปเล่าให้คนอื่นฟังแล้วแบบเฮ้ยเธอ
ค่ะ
อืม
ใช้ใช้แสดงว่า
เราก็มั่นใจ
ต้องต้องมั่นใจมากอ่ะแล้วก็ต้องแบบว่าไม่กลัวที่ตัวเองจะเสียชื่อเลยนะ
ใช่
บางคนก็เป็นลักษณะว่า
ใช่ค่ะ
ทานแต่ไม่ได้บอกใคร
อ่ะ
ค่ะ
รับประทานไปไม่ได้บอกใครแต่มีคนมาทักเองว่าเฮ้ยแกไปทำอะไรมาอะไรประมาณเนี้ย
เฮ้ยมีอย่างนี้ด้วยเหรอ
อ่ามีอย่างนี้ด้วยครับ
มีค่ะ
เพราะเขาเรียกว่าใช้จนได้ผลจริงๆอ่ะ
อ่าใช่
ไม่บอกใครแต่คนอื่นทักเอง
ไม่บอกใครแต่คนอื่นมาทักเอง
เปลี่ยนแปลง
ใช่
เปลี่ยนแปลงมีความเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้น
สวยขึ้นผิวดีขึ้นอะไรอย่างนี้เลยเหรอ
ค่ะ แล้วโดยเฉพาะแฟนค่ะ
อ่า
เหรอ
เขาจะชอบมาแอบกระซิบเฮ้ยแกเนี่ยแฟนฉันแบบดีขึ้นกลับบ้านตรงเวลาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
โอ้ย นี่เรื่องนี้ท่านผู้ชมแบบติดตามรายการต้องบอกว่าเหมือนที่บอกตั้งแต่ต้นรายการที่มีตัวหนังสือขึ้นเลยนะรายการเราไม่มีการเสริมเติมแต่งนะแต่วันนี้เป็นเรื่องเล่าเรื่องเล่าที่แบบเอาประสบการณ์มาเล่าสู่ท่านฟังแล้วก็พอพูดถึงเรื่องครอบครัวต้องบอกก่อนว่า
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
มันเป็นเรื่องสำคัญเหมือนกันนะครับท่านผู้ชมที่จะทำให้ความสัมพันธ์ในครอบครัว ดีขึ้นความสัมพันธ์รู้สึกว่า รักใคร่เหมือนเอาง่ายๆผู้ชายอยากให้ผู้ชายปฏิบัติตัวต่อภรรยาเหมือนกับตอนคบเป็นแฟนใหม่ๆ
ใช่ค่ะ
อืม
ซันคาร่าช่วยคุณได้
ช่วยคุณได้ค่ะ
ใช่ช่วยต่อโปรโมชั่นดีกว่า
ช่วยต่อ <laughs> เออคำนี้คำนี้ใช่ใช่ใช่ช่วย
<laughs>
ค่ะ
ต่อโปรโมชั่น
อ่าครับ
ผู้หญิงชอบพูดชอบแซว
ใช่
ใช่ใช่
สามีหรือว่าแซวแฟนตัวเองบอกว่า
ใช่ใช่ค่ะ
หมดโปรโมชั่นอะไรเงี้ยเนาะ
โหหมดโปรแล้วเหรอเดี๋ยวนี้ถือร่มก็ต้องกางร่มใหญ่ๆต่างคนต่างเดิน
<laughs> ครับ
เนาะหรือว่าแบบ
ค่ะ
ที่
ไม่มีนะเกาะแขนมาเหมือนก่อนจูงมือ
ที่เขาแซวกันเขาบอกว่า แฟนเดินไปหมาเห่านี่
อ่า
เต็ม
<laughs> เดินยังไงให้หมาเห่าอะไรประมาณนี้นะ
เดินไงให้หมาเห่าเลย
ค่ะ
นะครับอ้าวทีนี้ก็คือที่มาที่ไปแล้วทีนี้ลองมาถาม
<laughs> อืม ครับ
ก่อนว่า ในสินค้าของบริษัทต้องบอกกันว่าช่วงนี้เนี่ยหลังจากที่ซันคาร่าแล้วก็ที่ทั้งคุณเก่งคุณจอยได้เริ่มสัมผัสมาก่อนประมาณปีหนึ่งบอกว่าโอ้ยมันตอบโจทย์แล้วก็มันได้ความสุขด้วยได้ชื่อเสียง
อืมครับ
ค่ะ
ด้วยแล้วก็มีรายได้ด้วยแต่ตัวผลิตภัณฑ์ที่ออกใหม่อย่างเช่น
ค่ะ
liquid คลอโรฟิล อย่างตัวคลอโรฟิลเนี่ยอย่างตัวของคุณเก่งเองมีประสบการณ์จากตัวนี้บ้างไหมหรือว่ามีเรื่องเล่าจากที่การไปแนะนำคนอื่นบ้าง
ใช่
อ่าก็แต่ก่อนเนี่ยคลอโรฟิลก็มีมานานละนะแต่ที่มันเป็นแบบชนิดผงซะเยอะเท่าที่ประสบประสบการณ์ที่เจอมานะครับก็จะมีปัญหาเรื่องเกี่ยวกับเรื่องการชงบ้างอะไรบ้าง
อืม อ่าใช่
ค่ะ
อืม
กว่าจะ ละลายหรือกว่าจะทำให้มัน
กว่าจะกินได้
กินได้อะ
อืม
แล้วมันต้องเดี๋ยวมันต้องมีอายุของมันอีกว่า ถ้าชงแล้วนะต้องมีอยู่ในตู้เย็นนะอะไรพวกเนี้ยครับมีระยะเวลาที่ต้องบางทีเราเร่งรีบอ่ะ
อ๋อ คือใช้ยากเก็บรักษาก็ยาก
ใช้ยาก ใช่
อ๋ออันนั้นคือแบบชนิดผงละ
มีข้อจำกัดเยอะ แล้วบางทีเรารีบๆเนี่ย
อ่า
ใช้ไม่ได้ พอมาเจอคลอโรฟิลตัวนี้ที่เป็นชนิดน้ำนะครับ ตัวนี้นี่เราเหมือนกับเอาหลอดเนี่ยจุ่มลงไปแล้วก็หยด
ใส่แก้วน้ำ
ใส่แก้วน้ำ
อ่า
คนๆใช้ได้เลย
ทานได้เลยสบาย
น่าไวแล้วก็
คือไวไม่เสียเวลา
การซึมตัวอะไรที่ดีอะ
เขาเรียกว่าการแตกตัวในน้ำการละลายในน้ำ
ใช่ครับ
ง่าย
ง่าย
คืออย่างนี้ครับท่านผู้ชมเขาบอกว่าคลอโรฟิลสำคัญสำคัญหรือว่าคลอโรฟิลชนิดที่ดีนั้นเขาบอกว่าต้องเป็นคลอโรฟิลที่สามารถละลายในน้ำได้ร่างกายจึงสามารถใช้ประโยชน์ได้เพราะฉะนั้นแล้ว
ครับ
การที่ได้คลอโรฟิลน้ำเหมือนที่คุณเก่งบอกมันง่ายเลยตั้งแต่ต้นเราเห็นได้ด้วยตาอยู่แล้วคนปุ๊บละลาย
ใช่
ใช่ค่ะ
เป็นเนื้อเดียวกันไปเลยอย่างนี้เราก็ใช้ประโยชน์ได้
ก็เป็น
ใช่
ทันที
ข้อแตกต่างทางการตลาดด้วย
อ่าอันนี้คือเบื้องต้นแล้วรู้สึกว่าเฮ้ยมันง่ายกว่าเก็บรักษาดูแลก็ดีกว่า
อ่า ครับ
แต่พอได้ใช้กับตัวเองแล้วรู้สึกว่าตัวเองได้อะไรขึ้นมาบ้างไหม
อ่าอย่างเรื่องของ การหายใจการพักผ่อนอะไรเงี้ยบางทีเรา เหมือนกับว่าออกกำลังกายก็น้อยอะไรเงี้ยบางทีมันก็
อืม
อย่างที่เคยรู้มาคือการออกกำลังกายเนาะบางทีก็ทำให้เราเราอ่อนเพลียได้ง่าย
อ่า
นะครับพอทานตัวนี้ไปแล้วเนี่ยเรารู้สึกว่าการหายใจหรือว่าการเหนื่อยหอบเราเนี่ย
ครับ
มันลดน้อยลง
อืม
อืม
สำหรับคุณจอยต้องบอกกันว่าแล้วมีเรื่องราวประสบการณ์เรื่องเล่าจากเอ่อการไปแนะนำผลิตภัณฑ์ดีๆได้ช่วยเหลือเพื่อนสุภาพสตรีหรือว่าสุภาพบุรุษอะไรมาเล่าให้เราฟังบ้าง
ค่ะ มีค่ะก็ลูกค้ามีอยู่ท่านหนึ่งอะค่ะที่เขาเป็นซีสต์แล้วก็เป็นเนื้องอกในผังในมดลูกอะค่ะ
อืม
ค่ะแล้วก็เป็นค่อนข้างเยอะหมอจะนัดตัดทิ้งอยู่แล้ว
อืม
ค่ะแล้วก่อนหน้าเนี้ยก็คือเริ่มทานซันคาร่า แต่ว่าซันคาร่าอย่างเดียวเนี่ยถ้าอาการเป็นเยอะๆเนี่ยค่ะมันก็ช่วยไม่ได้ทั้งหมดค่ะเราก็ต้องทานตัวคลอโรฟิลด้วยเพราะว่าคลอโรฟิลเนี่ยเขาจะช่วยในเรื่องของทำให้ออกซิเจนในเส้นเลือดของเราเยอะขึ้นแล้วก็
อืม
พวกเนื้องอกตัว เกี่ยวกับพวกผังผืดอะไรพวกนี้ค่ะเขาจะกินก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์
อืม
ค่ะแล้วถ้าเรามีออกซิเจนในเส้นเลือดเยอะ ในเลือดเยอะเนี่ยค่ะมันก็เลยทำให้พวกนี้ฝ่อ
อืม
ค่ะมันก็ปัจจุบันนี้เมื่อก่อนเนี้ยเขาจะเป็นลักษณะที่ว่าจะปวดท้องอยู่ตลอดเวลาค่ะแล้วก็ทำงานไม่ค่อยได้ปวดหลัง ปกติเนี่ยเขาจะต้องตื่นขึ้นมาเพื่อกรีดยางค่ะก็เป็นคนใต้ แล้วปัจจุบันเนี่ยคือเขาเริ่มกินคลอโรฟิลไปได้เพียงแค่ขวดเดียว ก็บอกว่าอาการต่างๆที่เคยปวดหลังปวดเอวหรือว่ามึนหัวอะไรพวกนี้ค่ะไม่มีแล้วแล้วก็อาการปวดท้องก็ไม่มี
อืม
ค่ะแล้วก็คุณหมอเนี่ยไปเอ็กซเรย์ตรวจดูก็คือไม่ได้นัดผ่าสักทีค่ะหมอว่ามันเล็กลงเขาก็เลยดีใจ
อืม อืม
ค่ะ
โอ้วันนี้อยากให้คุณเก่งเป็นตัวแทนของพวกเราทั้งสามคนให้ความมั่นใจกับท่านผู้ชมหรือว่าอาจจะอยากจะเสริมเพิ่มเติมอะไรตรงนี้ผ่านรายการของเราไปเลยครับ
นะครับก็ท่านที่มองหาสินค้าเกี่ยวกับสุขภาพนะครับแล้วก็อาจจะเลือกมานานเลือกหามานานว่าไม่เจอตัวที่ถูกใจสักทีหนึ่งอยากให้ลองมา ของบริษัทสตาร์ซันชายนะครับที่มีสินค้าโดดเด่นหลายตัวนะครับไม่ว่าจะเป็นซันคาร่านะครับซันแบรนด์นะครับหรือว่าซันพาวเดอร์ที่คุ้นหูกันหรือว่าเคยได้ยินกันมานะครับแล้วก็ตัว Liquid Chlorophyll นะครับตัวนี้ก็เป็นสินค้าที่ ได้ผลแล้วก็ค่อนข้างจะได้รับการตอบรับที่ดีด้วยนะครับก็เหมาะสำหรับท่านที่จะเริ่มต้นธุรกิจด้วย ถ้าอยากจะเริ่มต้นธุรกิจก็โทรมาปรึกษากันนะครับ
ได้เลยครับท่านผู้ชมเบอร์โทรที่โชว์อยู่ในขณะนี้จะเป็นที่ปรึกษาในเรื่องสุขภาพให้กับท่านได้ในทุกเรื่องและย้ำกันอีกครั้งหนึ่งครับอาหารเสริมไม่ใช่ยาไม่มีคุณสมบัติในการป้องกันหรือรักษาโรคและวันนี้ครับการดูแลสุขภาพที่ดีที่สุดคือการไปตรวจร่างกายประจำปีกับแพทย์อย่างน้อยปีละหนึ่งครั้งทานอาหารหลากหลายให้ครบห้าหมู่เป็นประจำและหลักสำคัญที่สุดเลยครับหาผลิตภัณฑ์เสริมอาหารดีๆให้กับร่างกายของเราอย่าเสียดายเงินครับเราจะได้ไม่ต้องรอให้คนมาเคาะเรียกแล้วให้เราไปทานอาหารและวันนี้ดูแลสุขภาพตัวเองที่ดีที่สุดเลยต้องขอขอบคุณผู้ร่วมรายการทั้งสองท่านที่มาให้ความรู้กับเราขอบคุณ
เนี่ย
ครับสวัสดี
มากครับ
ค่ะ
เป็นยังไงกันบ้างครับท่านผู้ชมสำหรับรายการในวันนี้หวังว่าท่านผู้ชมคงจะได้ประโยชน์สาระความรู้ที่จะสามารถทำให้สุขภาพของเรานั้นดียิ่งยิ่งขึ้นไปและรายการของเราครับจะพยายามนำสาระสิ่งดีๆมานำเสนอให้ตรงใจกับท่านผู้ชมมากที่สุดแต่ท่านผู้ชมอยากรู้เรื่องอะไรอยากให้เรานำเสนออะไรนั้นท่านผู้ชมสามารถติดต่อกับพวกเราได้ผ่านทาง Facebook ที่ขึ้นอยู่ในขณะนี้ และท่านผู้ชมครับรายการดีๆสาระดีๆจะกลับมาพบกับท่านผู้ชมได้ใหม่ทุกวันในวันและเวลาเดียวกันนี้สำหรับวันนี้ผมเอสตาร์ซันชายพร้อมน้องทีมงานต้องขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ ท่านผู้ชมครับวันนี้ผมมีวิธีเลือกซื้อสินค้าของแท้จากซันคาร่ามาให้ท่านได้พิจารณาสำหรับภาพแรกนี้เลยครับเป็นภาพเปรียบเทียบกันระหว่างของปลอมกับของแท้ที่ทำมารุ่นใหม่ล่าสุดเลยครับของปลอมทางด้านซ้ายมือจะมีลายวงกลมเต็มกล่องทั้งหน้าของแท้ครับต้องมีรูปโฮโลแกรมสามมิติลายวงกลมเฉพาะที่ตัวผู้หญิงลายการ์ตูนแล้วก็เส้นโค้งที่อยู่ด้านล่างตรงบริเวณผีเสื้อสำหรับภาพที่สองครับเห็นชัดเจนมากสำหรับของแท้ครับมีรูปลายโฮโลแกรมสามมิติเป็นวงกลมเฉพาะที่ตัวผู้หญิงแล้วก็ลายเส้นที่อยู่ด้านล่างส่วนของปลอมครับท่านผู้ชมเห็นไหมครับว่ามันมีเต็มกล่องเลยทีนี้เราลองไปชมภาพด้านหลังกล่องกันบ้างของแท้จะมีรูปลายโฮโลแกรมทางด้านขวาที่ไม่เกินขอบสีส้มแต่ของปลอมครับจะมีกรอบวงกลมที่ไม่ชัดเจนแต่เลยไปจนถึงกรอบสีส้มถึงด้านนอกด้วยอันนี้คือของปลอม ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยสำหรับภาพต่อไปครับนี่ครับรุ่นใหม่ล่าสุดที่ออกมาแล้วของแท้ครับจะต้องมีซองสีทองประทับโลโก้ซันคาร่าและแผงใส่แคปซูลด้านในด้านหลังก็เป็นสีทองประทับซันคาร่าด้วยลองไปดูกันเลยครับซองสีทองเมื่อดึงออกมาแล้วครับจะต้องมีสองแผงด้านหลังของแผงที่ใส่แคปซูลนั้นเป็นสีทองเช่นเดียวกันประทับโลโก้ซันคาร่าทีนี้ไปดูของแท้แบบภาพชัดเจนนี่คือภาพของแท้แน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ถ้าหากท่านอยากไว้ใจได้แน่นอนครับกล่องด้านข้างมีโลโก้คำว่าซันคาร่าแล้วก็ต้องมีเลขรหัสสมาชิกอาจจะเป็นเลขห้าหลักหรือหกหลักตรงนี้รับรองได้เลยว่ายิงด้วยเลเซอร์เป็นของแท้แน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ เพียงเท่านี้ครับท่านก็จะได้มีโอกาสทานผลิตภัณฑ์เสริมอาหารดีๆให้กับร่างกายรับรองได้ว่าเป็นของแท้แน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ด้วยความปรารถนาดีจากผลิตภัณฑ์ซันคาร่าครับ